สวัสดีค่ะมาพบกันในห้องเรียนออนไลน์นะคะสัปดาห์ที่13ในวิชาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์สัปดาห์ที่13นะคะเราก็จะมาเรียนกันเรื่องในทักษะการพยากรณ์เราจะไปรู้จักกันนะคะว่าทักษะการพยากรณ์นะคะคืออะไร ทักษะการพยากรณ์นะคะการพยากรณ์ก็เป็นความสามารถในการทำนายผลเหตุการณ์หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นโดยต้องอาศัยข้อมูลความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลหลักการกฎทฤษฎีที่มีอยู่เป็นแนวทางในการพยากรณ์นะคะ ซึ่งการพยากรณ์ของเราค่ะก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือการพยากรณ์ภายในขอบเขตข้อมูลที่มีอยู่แล้วก็เป็นการพยากรณ์ภายนอกขอบเขตข้อมูลที่มีอยู่นะคะผู้ที่มีทักษะการพยากรณ์จะต้องมีความสามารถที่แสดงให้เห็นว่าเกิดทักษะนี้ขึ้นมาต้องประกอบด้วยข้อที่1น,นะคะ ก็คือสามารถพยากรณผลที่จะเกิดขึ้นจากข้อมูลที่เป็นหลักการกฎหรือว่าทฤษฎีที่มีอยู่ได้หรือว่าข้อ2พยากรณ์ผลที่จะเกิดขึ้นค่ะภายในขอบเขตข้อมูลเป็นข้อมูลเชิงปริมาณนะคะที่เรามีอยู่หรือข้อที่3ก็คือสามารถทํานายผลที่จะเกิดขึ้นภายนอกขอบเขตของข้อมูลเชิงปริมาณที่เรามีอยู่นะคะ องดูตัวอย่างที่1นนะคะตัวอย่างที่1จะเป็นน้ำหนักของเจนเมื่ออายุต่างๆจากตารางค่ะ,ะแสดงความสัมพันธ์ระหว่างอายุนะคะหน่วยเป็นปีแล้วก็น้ำหนักหน่วยเป็นกิโลกรมัมเมื่ออายุ6ปีค่ะหนัก17กิโลกรมัมอายุ8ปีหนัก21กิโลกรมัม10ปีหนัก25กิโลกรมัมแล้วก็12ปีหนัก28กิโลกรมัมจากข้อมูลที่เรามีอยู่เราจะลองตั้งคำถาม ที่นำไปสู่ทักษะการพยากรณ์ภายในขอบเขตข้อมูลที่เรามีอยู่กับภายนอกขอบเขตข้อมูลที่เรามีอยู่นะคะตัวอย่างการตั้งคำถามภายในขอบเขตข้อมูลที่เรามีอยู่ก็คืออย่างเช่นอาจจะถามว่าเมื่อเจนอายุ7ปีเธอมีน้ำหนักเท่าไหร่ตอน7ปีอะคะ่ะเป็นอายุระหว่าง6ปีกับ8ปีหรือคำถามที่2ภายในขอบเขตข้อมูลจะถามว่า เจนหนัก23กิโลกรัมเมื่ออายุได้เท่าไหร่23กิโลกรัมก็จะเป็นข้อมูลที่อยู่ระหว่าง21กิโลกรัมและ25กิโลกรัมอันนี้คือตัวอย่างการตั้งคำถามภายในขอบเขตข้อมูลที่เรามีอยู่นะคะหรือการตั้งคำถามภายนอกขอบเขตข้อมูลที่เรามีอยู่เราอาจจะถามว่าเมื่อเจนอายุ5ปีเธอมีน้ำหนักเท่าไหร่ ข้อมูลที่เรามีอยู่คือ6ปีเพราะฉะนั้น5ปีจะอยู่ภายนอกขอบเขตข้อมูลที่เรามีนะคะหรือคําถามที่2องเราจะตั้งว่าตอนที่เจนหนัก30กิโลกรมัมเธอมีอายุเท่าไรจากน้ําหนักที่เรามีภายในขอบเขตข้อมูลก็คือ28กิโลกรมัมแต่ตั้งคําถามก็คือถามตอนหนัก30กิโลกรมัมเพราะฉะนั้นเป็นคําถามภายนอกขอบเขตข้อมูลที่เรามีอยู่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคำถามน,นะคะที่ครูได้อธิบายไปแล้วจากตารางเมื่อสักครู่นะคะภายในขอบเขตแล้วก็ภายนอกขอบเขตข้อมูลที่เรามีอยู่ดังต่อไปนี้นะคะต่อมาเราลองไปดูตัวอย่างที่สอง จากตัวอย่างที่2นะคะก็จะเป็นจำนวนวันในการปลูกต้นไม้นะคะแล้วก็ความสูงเราจะลองตั้งคำถามนะคะที่นำไปสู่ภายในขอบเขตข้อมูลที่เรามีอยู่แล้วก็ภายนอกขอบเขตข้อมูลที่เรามีอยู่นะคะตัวอย่างคำถามที่เป็นภายในขอบเขตข้อมูลที่เรามีอยู่นะคะ<ม>ก็คืออาจจะถามว่า ถ้าปลูกต้นไม้นาน15วันต้นไม้นี้จะสูงเท่าไร่15วันนะคะอยู่ระหว่าง12กับ18วันก็จะเป็นภายในขอบเขตข้อมูลที่เรามีอยู่หรือตัวอย่างที่สองเราจะถามว่าเราต้องใช้เวลาปลูกต้นไม้กี่วันต้นไม้จึงจะสูง1นิ้วครึ่ง1นิ้วครึ่งจะอยู่ระหว่าง1นิ้วและ2นิ้วก็คือภายในขอบเขตข้อมูลที่เรามีอยู่นะคะ ต่อมาคําถามภายนอกขอบเขตข้อมูลที่เรามีอยู่ภายนอกขอบเขตข้อมูลที่เรามีอยู่อาจจะถามอย่างเช่นถ้าปลูกต้นไม้นาน21วันต้นไม้จะมีความสูงเท่าไหร่21วันจะอยู่ภายนอกขอบเขตข้อมูลที่เรามีอยู่นะคะเพราะว่าเรามีข้อมูลอยู่ก็คือ18วันหรือคําถามที่2อาจจะถามว่าเราต้องใช้เวลาปลูกต้นไม้กี่วันต้นไม้จึงจะสูง4นิ้วซึ่ง4นิ้วก็อยู่ภายนอกขอบเขตข้อมูลที่เรามีอยู่นะคะ สักคู่นะคะก็เป็นคำถามที่ครูได้อธิบายไปแล้วระหว่างภายในขอบเขตข้อมูลที่เรามีอยู่นะคะแล้วก็ภายนอกขอบเขตข้อมูลที่เรามีอยู่เดีย๋ยวเราไปดูต่อกันเลยนะคะต่อมาลองดูตารางที่3ค่ะ จะให้ข้อมูลการเคลื่อนที่นะคะแบบเส้นตรงของวัตถุด้วยความเร็วคงที่ก็จะมีช่องระหว่างเวลาหน่วยเป็นวินาทีกับระยะทางหน่วยเป็นเมตรซึ่งจากตัวอย่างที่สามตรงนี้ค่ะเราสามารถพยากรณ์ได้ว่าเวลา3วินาทีวัตถุอาจจะเคลื่อนที่ได้ระยะทาง7.5เมตรเพราะว่าจาก2วินาทีก็คือ5เมตรนะคะ4วินาทีก็คือ10เมตร เพราะฉั้นเวลาเพิ่มขึ้น2วินาทีนะคะที่ระยะทางเพิ่มขึ้น5เมตรแสดงว่าถ้า1วินาทีระยะทางก็จะเพิ่มขึ้น 2. 5เมตรเพราะฉะนั้นเขาก็จะพยากรณ์ได้ว่าเวลา3วินาทีค่ะวัตถุจะเคลื่อนที่ได้ระยะทาง7.5เมตรซึ่งเป็นการพยากรณ์ภายในขอบเขตข้อมูลที่เรามีอยู่นะคะแล้วก็เราสามารถพยากรณ์ได้อีกว่าเวลา 14วินาทีวัตถุจะเคลื่อนที่ได้ระยะทาง35เมตรซึ่งในเวลา14วินาทีเคลื่อนที่ได้ระยะทาง35เมตรจะเป็นการพยากรณ์ภายนอกขอบเขตข้อมูลที่มีอยู่ถูกต้องค่ะอันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะว่าการพยากรณ์ภายในขอบเขตข้อมูลที่เรามีอยู่แล้วภายนอกขอบเขตข้อมูลที่เรามีอยู่แตกต่างกันอย่างไร ต่อมานะคะเราลองไปดูคำถามที่นำไปสู่ทักษะการพยากรณ์จากกฎหรือว่าข้อมูลที่เป็นความรู้มาให้นะคะถ้ามีกฎหรือข้อมูลที่เป็นความรู้มาให้ตัวอย่างคำถามที่นำไปสู่ทักษะการพยากรณ์อย่างเช่นข้อที่หนึ่งถามว่าวันก่อนครูให้นักเรียนจุดเทียนหนึ่งเล่มเราใช้ขวดครอพบพบว่าเทียนดับวันนี้ครูจะให้นักเรียนจุดเทียนสามเล่มค hm ่ะยาวไม่เท่ากันใช้ขวดครอบ นักเรียนคิดว่าเทียนทั้ง3าจะดับหรือไม่ข้อมูลเดิมที่เรามีก็คือจุดเทียน1เล่มใช้ขวดข้อพบว่าดับแต่จะให้พยากรณ์ว่าแล้วถ้าจุด3ามเล่มล่ะใช้ขวดข้อจะเกิดผลอย่างไรอันนี้คือตัวอย่างคําถามข้อแรกนะคะที่นําไปสู่ทักษะการพยากรณ์ต่อมาคำถามข้อที่2อเราจะามว่าพืชต้องการแสงสว่างในการดำรงชีวิตถ้าเราปลูกกุหลาบในที่มืดจะเกิดผลอย่างไร ข้อมูลที่เรามีอยู่ก็คือพืชต้องการแสงสว่างในการดำรงชีวิตนี่คือข้อมูลเดิมที่เรามีอยู่นะคะข้อมูลที่ให้พยากรณ์ก็คืออยากรู้ว่าแล้วถ้าปลูกในที่มืดจะเกิดผลอย่างไรต่อมาตัวอย่างคําถามข้อที่3ตัวอย่างคําถามข้อที่3บอกว่าในชั่วโมงที่แล้วค่ะนักเรียนได้เรียนรู้แล้วว่าเมื่อสาราไอโอดีนผสมกับน้ําแป้งจะเกิดสีน้ําเงินดังนั้นเมื่อนักเรียนหยดสาราไอโอดีนลงในของเหลวชนิดหนึ่งแล้วเกิดสีน้ําเงิน แสดงว่าของเหลวชนิดนี้เป็นแป้งหรือไม่ล้วเรีนคิดว่าข้อมูลเดิมอยู่ตรงไหนคะถูกต้องข้อมูลเดิมก็คือสารไอโอดีนผสมกับน้ำแป้งแล้วเกิดสีน้ำเงินเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องพยากรณ์ก็คือถ้าหยดสารไอโอดีนลงในของเหลวชนิดหนึ่งแล้วเกิดสีน้ำเงินอยากรู้ว่าของเหลวชนิดนี้มีแป้งหรือไม่ถูกต้องอันนี้จะเป็นตัวอย่างคำถามนะคะที่นำไปสู่ทักษะการพยากรณ์จากข้อมูลที่เป็นความรู้ ตัวอย่างต่อมาค่ะโจทย์บอกว่าเด็กคนหนึ่งนะคะทดลองกลิ้งเหรียญ25สตางค์บนแผ่นไม้ที่วางพาดกล่องเอาไว้จากจุดบนสุดของแผ่นไม้ค่ะ5ครั้งเขาพบว่าเหรียญกลิ้งไปได้ไกลเฉลี่ย10เมตรคำถามข้อใดที่นำไปสู่ทักษะการพยากรณ์นะคะมีคำถามอยู่2ข้อ ั่นลองพิจารณาเลยว่าคำถามข้อไหนที่นําไปสู่ทักษะการพยากรณ์ซึ่งจะนําไปสู่ทักษะการพยากรณ์เราต้องมีข้อมูลที่เป็นความรู้เดิมมาให้ก่อนแล้วจึงจะสามารถพยากรณ์ให้สแสดงว่าระหว่างคําถามข้อ1กับข้อ2อน,นั่นเองคิดว่าข้อไหนคะที่นําไปสู่ทักษะการพยากรณ์คาถามข้อที่หถูกต้องทำไมคำถามข้อที่1ถึงนําไปสู่ทักษะการพยากรณ์คะเพราะ เรามีข้อมูลการกลิ้งเหรียญ25สตางค์ถูกต้องแต่จากข้อนี้บอกว่ากลิ้งเหรียญครั้งที่6แสดงว่าเป็นข้อมูลภายในหรือภายนอกขอบเขตคะภายนอกขอบเขตข้อมูลที่เรามีอยู่ถูกต้องและทำไมข้อ2ถึงไม่นำไปสู่ทักษะการพยากรณ์เพราะเราไม่มีข้อมูลการกลิ้งเหรียญ1น1บาทถูกต้องเก่งมากเลยนะคะ ่อมาค่ะครูอยากทราบว่าคําถามที่กําหนดให้ค่ะข้อใดที่นําไปสู่ทักษะการพยากรณ์ลองดูข้อที่1จากคําถามข้อที่1ค่ะบอกว่าเคยหยดน้ำมะนาวลงบนหินปูนมาครั้งหนึ่งแล้วพบว่าเกิดฟองาซเพะฉะนั้นถ้าเราหยดน้ำมะนาวลงไปบนหินปูนก้อนอื่นจะเกิดอะไรขึ้นคําถามข้อนี้นําไปสู่ทักษะการพยากรณ์ไหมคะนําถูกต้องเพราะเรามีข้อมูลการหยดน้ำมะนาวลงบน หินปูนมาครั้งนึงแล้วต่อมาคำถามข้อ2องคำถามข้อที่2ก็บอกว่าเคยหยดน้ำมะนาวลงบนหินปูนมาครั้งหนึ่งแล้วพบว่าเกิดฟองแก๊สและถ้าประหยดน้ำมะนาวลงบนหินชนิดอื่นจะเกิดฟองแก๊สหรือไม่คำถามข้อสองนำไปสู่การพยากรณ์ไหมคะไม่นำถูกต้องเพราะเราไม่มีข้อมูลการหยดน้ำมะนาวลงบนหิน ชนิดอื่นต่อมานะคะคําถามข้อที่3ถามว่านักเรียนทราบแล้วว่าต้นไม้ต้องการน้ำถ้าเราปลูกต้นไม้แล้วไม่ลดน้ำเป็นเวลา7วันต้นไม้จะเป็นอย่างไรถามว่าคําถามข้อที่3นํนำไปสู่การพยากรณ์ไหมคะนำถูกต้องข้อมูลเดิมอยู่ตรงไหน ข้อมูลเดิมก็คือต้นไม้ต้องการน้ําถูกต้องและให้เราพยากรณ์ว่าถ้าไม่รดน้ำเจ็ดวันผลจะเป็นอย่างไรเพราะฉันข้อ3นะคะนำไปสู่การพยากรณ์ต่อมาคําถามข้อที่4นํนำไหมนำไหมคะข้อที่4ไม่นำถูกต้องเพราะไม่มีข้อมูลเดิมมาให้ต่อมาคำถามข้อที่5ค่ะ บอกว่านักเรียนเคยวิ่งรอบสนาม1รอบมาแล้วถ้าครูให้นักเรียนวิ่งรอบสนามติดต่อกัน2รอบนักเรียนคิดว่าจะเหนื่อยมากขึ้นหรือน้อยลงนำไปสู่การพยากรณ์ไหมคะนำไปสู่การพยากรณ์ถูกต้องเพราะว่าเรามีข้อมูลความรู้สึกตอนวิ่งรอบสนามหรอบมาแล้วถูกต้องนะคะ ต่อมาเราจะมาดูใบกิจกรรมเรื่องทักษะการพยากรณ์ค่ะตัวอย่างข้อที่1ข้อที่1บอกว่าพืชต้องการแสงสว่างในการดำรงชีวิตถ้าเราปลูกกุหลาบในที่มืดจะเกิดผลอย่างไรนักเรียนจะพยากรณ์ได้อย่างไรเราอาจจะพยากรณ์ได้ว่ากุหลาบอาจจะแห้งเหี่ยวและตายเราอาจจะพยากรณ์ได้นะคะว่ากุหลาบอาจจะแห้งเหี่ยวและตาย ถามว่าข้อมูลใดที่นําไปสู่การพยากรณ์ข้อมูลที่เราสามารถนํามาใช้ในการพยากรณ์ได้ก็คือพืชต้องการแสงสว่างในการดํารงชีวิตถูกต้องค่ะพืชต้องการแสงสว่างในการดํารงชีวิตนะคะเป็นข้อมูลที่นําไปสู่การพยากรณ์ต่อมาตัวอย่างข้อที่2 ข้อที่2บอกว่าเมื่อมีเมฆแผ่นสีคล้ำลอยต่ำต่อมาจะมีฝนตกถ้าวันนี้มีเมฆแผ่นสีคล้ำลอยต่ำนักเรียนจะพยากรณ์ได้ว่าอย่างไรเราจะพยากรณ์ได้ว่าวันนี้ฝนจะตกคำถามข้อที่สถามว่าแล้วเราใช้ข้อมูลใดคะนำไปสู่การพยากรณ์ข้อมูลที่เราใช้ไปนำไปสู่การพยากรณ์ได้ก็คือเมื่อมีเมฆแผ่นสีคล้ำลอยต่ำ ต่อมาจะมีฝนตกถูกต้องค่ะต่อมาคำถามข้อที่3คํคำถามข้อที่3บอกว่าครูถามนักเรียนว่าเราเคยเรียนเรื่องลมเมฆอากาศเมื่อฝนจะตกมาแล้วดังนั้นถ้าวันนี้มีลมแรงเมฆมีสีดำหนาทึบนักเรียนคิดว่าวันนี้จะมีฝนตกหรือไม่ คำถามของครูนำไปสู่ทักษะการพยากรณ์ไหมคะนำไหมเราต้องตอบให้ได้ก่อนว่านำไปสู่การพยากรณ์หรือว่าไม่นำถูกต้องค่ะนำไปสู่การพยากรณ์ถ้านำไปสู่การพยากรณ์เพราะเหตุใดคะคำถามข้อนี้ถึงนำไปสู่การพยากรณ์เพราะเราเคยเรียนเรื่องลมเมฆอากาศเมื่อฝนจะตกมาแล้วก็คือเรามีข้อมูลเดิม เรื่องลมเมฆอากาศเมื่อฝนจะตกมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นข้อ 3, เราสามารถพยากรณ์ได้เพราะฉะนั้นข้อ 3, เราจะพยากรว่าอย่างไรคะวันนี้ฝนจะตกหรือไม่ฝนจะตกถูกต้องต่อมาข้อที่4ข้อที่4บอกว่าในการเรียนการสอนเรื่องกบค่ะครูนำกบมาให้นักเรียนดูแล้วก็ตั้งคำถามว่า ถ้าเล่นนำกบไปใส่กล่องและนำไปวางกลางแดดตลอดวันปิดฝาหมดทุกด้านแต่มีช่องสําหรับให้อากาศถ่ายเทนันเรียนคิดว่าจะเกิดผลอย่างไรต่อกบถามว่าคำถามของครูนำไปสู่ทักษะการพยากร์ได้หรือไม่เพราะเหตุใดมาล,ลองคิดค่ะจากการศึกษาเรื่องกบนำไปสู่ทักษะการพยากรณได้หรือไม่เพราะเหตุใด เราจะตอบว่านำหรือไม่นำเพราะอะไรคะขอ้อที่สี่นำไหมนำไปสู่ทักษะก,การพยากรณ์ถูกต้องเพราะอะไรคะเพราะข้อมูลเดิมของเราก็คือข้อมูลจากการสังเกตตัวกบถูกต้องเพราะในการทดลองครูนำกบมาให้นักเรียนดูข้อมูลที่ได้จัดก,การดูก็คือเป็นข้อมูลจากการสังเกตรเราก็สามารถพยากรณ์ได้ว่าสัตว์ที่มีลักษณะ รูปร่างลักษณะภายนอกเป็นแบบนี้นะคะถ้าเรานําไปวางกลางแดดตลอดวันผลน่าจะเป็นอย่างไรต่อกบเพราะนั้นข้อ4ค่ะนําไปสู่ทักษะการพยากรณ์เพราะมีข้อมูลจากการสังเกตตัวกบถูกต้องจบแล้วนะคะในคาบแรกของทักษะการพยากรณ์ เพราะฉะนั้นเราจะสามารถพยากรณ์ได้เราต้องมีข้อมูลที่เป็นความรู้เดิมมาให้ก่อนถึงจะสามารถพยากรณ์ได้เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดในคาบต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ